เป็น Fit Series สำหรับรถไฟฟ้าตัว ORA Good Cat สวัสดีครับ นี้เรามาดูซีรีส์ของ Fit Series อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Fit Series สำหรับรถไฟฟ้าตัว ORA Good Cat นะครับ จะเห็นว่าในอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยของ ORA Good Cat เนี่ยก็จะมีโช้คให้เราสี่ต้นนะครับ ซึ่งเป็นโช้คที่สามารถปรับ rebound นะครับได้ สิบหก ระดับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แกนโช้คก็จะเป็นแกนโช้คหน้าจะเป็นแกน ยี่สิบ นะครับ กระบอก ห้าสิบสอง ลูกสูบ สี่สิบหก แกนหลังก็จะเป็นแกนแค่ สิบสี่ มิล ตัวนี้จะเป็นแกน สิบสี่ มิลนะครับ แต่ว่าลูกสูบก็จะเป็นลูกใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นลูกสูบ สี่สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็สามารถโหลดได้ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ นิ้วนิ้วครึ่งโหลดได้ใน ORA Good Cat นะครับ สำหรับโช้ค Fit Series เนี่ยจะมีการรับประกันที่ สอง ปีหรือ สี่หมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ ราคาก็จะอยู่ที่ชุดละ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ จะเห็นมี strut ปรับเกลียวด้านหลังให้เรา แยกออกจากสปริงเรียบร้อยนะครับ ส่วนการดูแลนะครับ พวกนี้จริงๆ ถ้าโช้คอย่างที่รู้ๆกันว่า ประมาณ หนึ่งแสน กิโลนะครับ ก็เข้ามา รับการ maintenance ใหม่ก็คือเปลี่ยนน้ำมันใหม่ เปลี่ยนซีล เปลี่ยนชุดซ่อมใหม่ แต่ถ้าไม่ถึง หนึ่งแสน กิโลล่ะ ก็อาจจะนับเป็นปี อาจจะเป็น ห้า ปี เจ็ด ปีนะครับ มาเปลี่ยนพวกของเหลว อัดระบบแก๊สใหม่อะไรใหม่ได้นะครับ สินค้าพวกนี้ที่แกสซี่มีอยู่เลยนะครับ ยังไงแวะมาดูมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ ขอบคุณครับ